สวัสดีทุกคนเราลุงแจ๊คเองนะ และนี่ก็เป็นหมูเอแฟนของเราเอง รูปนี้เป็นวาเลนไทน์แรกของเราสองคน ก็ผ่านมาประมาณ เจ็ดแปด ปีแล้วล่ะ เรากับหมูแอนอายุห่างกัน เก้า ปีนะทุกคน และนี่ก็คือลูกของเรา มันชื่อสามชั้น เอาสิ คนกับคนออกลูกเป็นหมา จริงๆ แล้วสามชั้นก็ไม่ใช่หมาของเราหรอกนะ แต่จับพลัดจับผลูได้มาอยู่ด้วยกันเฉย สามชั้นเป็นหมาที่ชอบนอนหนุนหมอนเหมือนกับคน เราอะแอบเลี้ยงสามชั้นในห้องเช่าที่กรุงเทพนะทุกคน ไม่คิดว่ามันจะตัวใหญ่ขนาดนี้ สามชั้นจะต้องนอนกั้นกลางระหว่างเรากับหมูแอนนะทุกคน หมูแอนก็จะใกล้เราไม่ได้จะถีบออกทันทีแบบนี้นะทุกคน พอเราตัดสินใจจะมาทำงานที่เกาหลี เราก็ต้องเอาสามชั้นไปฝากไว้ที่จังหวัดนครพนมก็คือบ้านของเราเอง หลายคนที่ติดตามเราจะรู้ว่างานแรกในเกาหลีของเราก็คือตัดผักกวางตุ้งฮ่องเต้แบบนี้นะทุกคน เราก็มีหลายงานมากเลย งานโรงเหล็กเราก็เคยทำ พอเราทำงานที่เกาหลีเข้าปีที่สามแม่ของเราป่วยบ่อยมากเลยทุกคน หาหมอทุกเดือนตาก็เริ่มมองไม่เห็น สิ่งที่เราคิดก็คือ นอกจากงานประจำของเราที่เราทำอยู่แล้ว เราอยากจะหารายได้เสริมนะทุกคน เราก็เลยขายของออนไลน์ ลงทุนขายทั้งสบู่แล้วก็เซรั่ม เพราะว่าก่อนหน้านี้หน้าของเราแย่มาก แบบนี้เลยทุกคน คือเราอยากจะบอกว่าสบู่เราใช้ดีมากเลยนะทุกคนสำหรับคนที่หน้าแพ้ง่ายหรือว่าหน้าเป็นสิวอะเราถ่ายรูปรีวิวทุกอย่างเอง เราโพสต์ขายเองทำทุกอย่างเอง แต่ก็นั่นแหละทุกคน สบู่และเซรั่มของโซอา ก็ยังเป็นสิ่งที่หลายร้อยหลายพันหลายหมื่นคน และหลายล้านคนไม่รู้จักอยู่ดี เราทำงานกะกลางคืน และใช้เวลาในช่วงเช้า ก่อนที่เราจะนอนในการไปส่งของให้ลูกค้า ทั้งในไทยและเกาหลี เราขายได้วันละไม่กี่ชิ้นเองทุกคน ก็ไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหานี้ยังไง แต่ว่าเราก็จะไม่ถอยหรอกนะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ที่กำลังท้อและมีปัญหา แจ็คกับหมูแอนเองก็จะสู้ๆเหมือนกัน แล้วก็ทุกคนก็ต้องสู้ๆด้วยนะสำหรับคลิปนี้ไปละจ้า